ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้เวลาสองทุ่มกว่าๆครับ เฮาก็ยังอยู่ที่อู ดีดีเซอร์วิสครับ อูที่ระยองครับ ถึงเฮียก็ยัง คง ลุยต่อเนื่องครับ ยังบ่ทันหยุดพัก ตั้งแต่รถเข้าอู่มาเฮียบ่ทันได้หยุดเลยครับ ตั้งแต่เช้าตั้งแต่รถจอดอยู่อู่ครับเฮียบ่ทันได้พักเลย
เออ อย่างนี้มึง เสร็จกู เฮ้ยแม็กตัวบานเร็ว
ตัวบาน ตัวขยายนะ
ตัวบานตัวบาน
<laughs> ตัวบาน
ตัวตุ๊กตาตัวขันน่ะเบอร์ยี่สิบสองอ่ะ
ไม่ใช่บานไงตัวตุ๊กตาจะเป็นตุ๊กตาล็อกอ่ะมันก็จะเป็นแผ่นอ่ะ
เบอร์ยี่สิบสองขันน่ะ ที่ตัวกูให้หากุญแจ
อ๋อ <laughs>
ตัวไหนเบอร์ยี่สิบสองเลย อยู่กับเฮียหรือเปล่า
เฮียเอาไปแล้วเป็นตัวตอกนั่นหรือเปล่า
นี่ นี่
ตัวต่อปะ
เออ
อันนี้เอาไปให้เราชุดเนี่ยเอาไปเรา
เออเอาชุดนั้นแหละไป
ใช่
ซึ่งปัญหาคือตอนนี้ ก็คือ
ตัวบาน
ข้อต่อท่อครับ
ตัวที่ขันตัวยี่สิบสองอ่ะ ตัวล็อก ไหนกูให้มึงหากุญแจตัวนี้ขันเนี่ย
นี่ครับ
อยู่นี่ป่ะครับ
อ่าตุ๊กตา
ตัวตอกเป็นตัวบาน ต้องต่อ ขอต่อตัวนี้ใหม่ครับ ทองแดง นี่ครับ เราเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วตัวข้างล่างนี่ก็ต้องเปลี่ยนอีกครับ ใส่ทั้งเบิดสองตัวครับ เปลี่ยนใหม่ เพราะสภาพเบิ่งค่อนข้างจะอันนี้ครับ ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเก็บสายไฟ ได้รื้อได้ตัดออกทั้งเบิดครับ แล้วก็มาไว้สายใหม่ นี่ครับ ข้างละชุด นี่ครับอีกชุดหนึ่ง ได้ไว้สายใหม่ทั้งเบิดครับ เพราะว่าเสี่ยงครับ สายเหมือนสายไหม้ สายเก่าพร้อมแล้วก็ไหม้ เสี่ยงต่อไฟไหม้ครับ เสี่ยงอันตรายครับ ตอนนี้ก็อันนี้ พัดลมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอประกอบครับ รอตัวนี้ประกอบตัวนี้อย่างเดียว ประกอบแล้วก็เอาขึ้นไปใส่ครับ แล้วก็ทดลอง แล้วก็จะเก็บตรงนี้ครับ สายตรงนี้คอยร้อน ที่สงสัยอยู่ครับว่าจะรั่วครับ ตรงข้อต่อตรงนี้จะจะบ่เห็นครับ บอนบังไฟ นี่ครับ ตรงนี้ตรงสายคอยร้อน ถอดล้างเบิดแล้วครับ ตอนนี้ ตู้คอยเย็นถอดล้างเบิดเรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังประกอบเข้าครับ ประกอบเข้าแล้วก็ขึ้นใส่ ซึ่งเพิ่งพักกินข้าวกันเมื่อสักครู่นี่ครับ กลับมาลุยต่อครับ ต่อเนื่องเลยครับ
เอาไหมตูดเอาตูดมาวัดดิ ใหญ่กว่ากันไม่เป็นไร ค่อยๆครับ
เหยียบ เหยียบ
นี่ อย่าทำที่เลน ไม่ต้องลงลึกอะลอง นิ้ว ช้าๆ อย่ากินข้างนี่อย่ากินข้างนี่ค่อยๆ อย่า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 เอาลงตรงๆ พอ ให้ทำอย่างตีก็บานอย่าง ไม่ติดวะ ติ ขันนี้ก่อนเนาะ mark mark ตำแหน่งมัน สีไม่ได้ ถือถือนี่ ถือว่า อย่าดิเออให้ถือไม่ให้กด
มือถือแล้วเนี่ย
ถูได้ยังไงผมยังไม่ได้เชื่อม มันดัดอย่างนี้ ถู
ครับบรรยากาศภายในอู่ครับตอนนี้ก็ รอประกอบครับ รถของทางอู่นะครับนี่บ่แม่น รถลูกค้านะครับเป็นรถของทางอู่ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ประจำ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ